ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับรินอีกแล้ว คือต้องขอโทษนะคะที่เมื่อวานไม่ได้เอาลง เนื่องจากคลิปวิดีโอที่รินถ่ายมันเสีย เออ เสียตรงไหนรู้ไหม เสียตรงที่เต้นนั่นแหละ เออ คือแบบรินเต้นเพลงเกาโบไม่เป็นไงขอเปลี่ยนนะ เออ มา มาเริ่มที่คนแรกก่อนเลยนะคะ อ่า คนแรก cover เพลงสากลนะคะ ซึ่งรินก็ได้เลือกเพลงมาแล้ว ชื่อเพลงคือ Kill Me เอ่อ Kill Me มา บี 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 อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ บีเม เออ Kill Me Maybe ค่ะ เออ ขออนุญาตเปิดเพลงเลยนะ ค่ะ เพลง เดี๋ยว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 ค่ะ เพลงนี้จะขอร้องแต่ท่อนฮุกนะคะ ใช่ แล้วก็ผู้ที่บอกให้ทำนะคะ ชื่อเฟซชื่อว่าภัทรธิดาฝ้ายนะคะ P ตัวใหญ่ H A T T A R A T I D A แล้วก็เว้นวรรค F ตัวใหญ่แล้วก็ A I นะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลย ชึบ เอาละค่ะ เริ่มกันเลย Hey, I just met you and it's crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look like at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you and it's crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. ค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ นั่งกินข้าวพร้อมกับเมาส์เรื่องรสชาติค่ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จไปเองอ่ะ อืม อันนี้นะคะของธนาพรธนาฮะเอ่อ ช่องวิ่งค่ะ อ่ะ T ตัวใหญ่ H A N A P H O R N เว้น K K ตัวใหญ่ O N G S A E N G นะคะ นั่งกินข้าวพร้อมกับเมาเรื่องรสชาติ อ๋อ รู้ละ ค่ะ เขาอ่า แสงแดดที่คะ เขาว่า อ่า จะทำให้ใบไม้อะไรเงี้ย หาอาหารนะคะ ซึ่งรินก็ได้ <laughs> เก็บใบไม้มา ใช่ เพราะ เพราะว่าใบไม้นะคะ คือถ้าเจอแสงแดดแล้ว เอาแสงแดดช่วยให้ เออเออเออ ทำให้สังเคราะห์แสงเสร็จแล้วก็ทำให้หาอาหารนะคะ เดี๋ยวรินไปเนี่ย ที่ตรงนี้ นี่ค่ะ แปะค่ะ แปะ โอ๊ยอร่อยอ่ะ ยังไม่พอเอาอีก โอเคค่ะ ค่ะจากที่อิ่มอาหารกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ อันนี้ร้องเพลงขาดใจนะคะจากพอพีมเฟี้ยวฟ้าวรองเท้าแก้วหายนะคะ เอาล่ะเริ่มกันเลย ท่อนฮุกเนาะไม่ต้องเอาดนตรีละ โอเคเริ่ม อุ้ย ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกันปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ต่อไปนะคะของชื่อมิวรู้หรือยังร้องเพลงขีดเส้นใต้นะคะ โอเคเริ่มกันเลย เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คง พอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมัน จะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก โอเคนะคะ อันต่อไปนะคะของ ตุนจ๋าชื่อนี้การันตีว่าจริงใจเต้นนะคะ เราไปข้างในห้องกันนะคะตอนนี้คือรินอยู่หน้าบ้านอืมอายเขา ค่ะแล้วตอนนี้รินก็มาอยู่ข้างในแล้วนะคะซึ่งเต้นนี่มีสองคนนะรินจะไม่เต้นสองรอบรินจะเต้นแค่รอบเดียวคือรวมๆกันไปเลยนะโอเค โอเคเริ่มกันเลยนะคะขอเอาครึ่งเพลงพอ
หวานเดินหวานเดินปี ชักกระตุก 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 โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล ห้าโหล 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 Are you ready?
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
โอเค พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะเอาฉบับเต็มให้นะคะ โอเค ที่เต้นไม่เห็นหน้าเมื่อกี้คืออายไง เออ เดี๋ยวจะเอาทุกทุกอย่างนะคะ ที่เต้นไปที่ทำไปนี่ค่ะ มันจะแค่ครึ่งครึ่งใช่ไหม เดี๋ยวจะเอาแบบ เออ จะเอาลงเต็มเต็มฉบับให้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ร้องชายท็อปร้องเพลงคือไม่รู้ไม่ได้บอกชื่อเพลงนะคะ เพราะฉะนั้นร้องไปแล้วคือผ่านไปเลย ต่อไปหนวดแมวขับรถยนต์นะคะ <laughs> โอเคค่ะไปกันเลย ค่ะแล้วก็ไม่พ้นนอกบ้านอีกนะคะ ดี นี่คือพวงมาลัยของรินนะคะ อันนี้คือที่ติดแก่ตีตีตีน นี่ อันนี้ก็ไปติดฝามา <laughs> อ่ะแล้วรินจะขับรถรอบๆแถวๆนี้นะ เงี้ยวซึบเรามาสต็อปกันแค่นี้นะคะ โอเค ขับรถยนต์ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไป แมวหื่นพเนจรเล่ร่อนขอมือคนโสดเอิมส่วนของพี่พลอยเจ้ามาฮอยแบ็กสเปคแล้วก็โฟร์ไฟนะคะ ร้องเพลงเก่าคือไอ้แบ็คแบ็คอะไรเนี่ยค่ะ เออ อ่าหนูขอ คือเอารวม คือแบบ คือพี่ พี่จะเอามาแบบให้หนูร้องเพลงนี้ใช่ไหม ซึ่งเป็นประเด็นเออประเด็นถกเถียงว่าเพลงสากล ซึ่งหนูก็เลือกไปแล้ว เพราะฉะนั้นหนูขอตัดอันนี้ออกนะ ส่วนเพลงกาโวนะคะ บอกตรงๆนะคะมันเต้นไม่เป็น มันจะออกแนวเงี้ยเงี้ยเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ ต่อไป แมวหื่นพเนจรเร่ร่อนขอมือคนโสดนะคะ เปิดคอเสื้อ โอเคค่ะ โอเค แล้วแล้วลินก็ไปเอาเสื้อผ้ามานะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดคอเสื้อให้ดู นี่ข้างใน นะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ส่วนร้องเพลงเต้นอะไรนี้ เดี๋ยวอาทิตย์วันจันทร์และวันศุกร์หน้ารินจะเอาลงให้นะคะ แต่เอาลงไปทีละ คลิป คลิป คลิปนะคะจะจบนะคะ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวรินจะตอบในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย